แบบนี้เลยจ้า สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้ว มาพ้อกันคือเก่ามาค่ะ มื้อนี้พามากินส้มค่ะพี่น้องค่ะ เป็นบักขามดองเนาะค่ะ เป็นมะขามแช่อิ่มค่ะพี่น้อง ฝักงามๆ ฝักใหญ่ๆ ซื้อมาเด้อจ้ะ คืออยากเนาะค่ะ หน่วยใหญ่แฮง มาจ้ะ กินนำกัน หล่อนในง่ายๆ พี่น้อง ในหน่อยๆ หล่อนง่ายๆ เอ้า <laughs> มื่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อ้าย ส่วง เป็นบักขามใหญ่เนาะค่ะนี่ ซื้อมาค่ะพี่น้อง แซ่บ แจ่วพริกเกลือตัวนี้เฮ็ดเองค่ะ อันนี้เพิ่นแถมมาให้ แถมมาให้หน่อยๆ บ่สะใจค่ะพี่น้อง ได้เฮ็ดมาเอง กินส้มรอบค่ำค่ะ ใกล้สิมืดแล้ว แสงก็สิบ่มีแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มค่ำลงค่ำลงแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะ 6 โมงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ 6 โมงแลงอะ นัวเนาะ ออกเปรี้ยวๆ หวานๆ บ่จิ้มก็แซ่บค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ แบบนี้เลยจ้า อ้าย จิ้มก็แซ่บ บ่จิ้มก็แซ่บ <laughs> มื่นค่ะพี่น้อง จับยาก ภาพจะเป็นเบลอๆ แน่เด้อค่ะ แสงบ่พอ บ่ได้เอาไฟมาเปิด อันนี้ลูก สีงามแฮง อันนี้น้อยๆ แซ่บ จิ้มกับพริกเกลือ มีแต่ลูกใหญ่ๆ โอ้ย ขนาดว่าน้อยเด้นี่ นี่อันใหญ่ รสชาติกำลังดี กินยากนิดนึง ค่ะ ร้อนในเนาะค่ะพี่น้อง เอาล่ะค่ะพี่น้องค่ะ รสชาติแซ่บค่ะ แต่ว่ากินได้บ่หลายเนาะค่ะ เพราะว่าเสียวฟันค่ะพี่น้อง ถึงรสชาติจะบ่เปรี้ยว แต่ว่าก็เสียวฟันเนาะค่ะ ถ้าเป็นบักขาม ผู้ใดเป็นคือกันบ่จ๊ะ กินพอหอมปากหอมคอ กินพอบ่ง่วงนอน คือแบบว่ากินพอหายอยากเนาะค่ะพี่น้อง อยากกินส้มก็กินพอหายอยากเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ เริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แสงก็เริ่มมืดแล้วเนาะ ภาพก็เริ่มบ่ชัดค่ะพี่น้อง ถ้าคลิปบ่มากก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ